สวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ มือนี้สาวเมืองศรีพาเพื่อนๆมานี่นะคะ ฟาร์มเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะว่า ในฟาร์มนี่มีอย่างแน่นะคะ เดี๋ยวน้ำจะพาไปดูนะคะ ไปดูเรื่อยๆจ้ะ จะเพื่อนๆต่อนะคะเมืองนึงหายหายสามีเพื่อนอันนี้หายเนาะจ้ะ เป็นฟาร์มออร์แกนิกนะคะเพื่อนๆ ที่น้ำยางผ่านมาบางหันก็จะมีสีเกินบางหันนะคะ แต่ว่าอากาศมันมืดมันแนมมาเห็นนะคะมองนี้ก็จะเป็น เขาปลูกข้าวอ่าบาเร่หรือข้าวสาลี่นะคะ เขาเกี่ยวแล้ว เขาก็จะเก็บฟางไว้น้ำว่ามันคือบ้านเฮานะคะ เอาไว้ให้อัน ให้หมาให้งัวเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ น้ำพาเขาไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะเนาะ น้ำว่าจะมาเอาฟางนะคะ แต่ว่า ลืมเอาถุงมานำนะคะเพื่อนๆมือใหม่จ้ะเดี๋ยวน้ำจะปั่นจักรยานมานะคะ เขาเฮ็ดเป็นอันนี้ อันนี้น้ำน่าจะเป็นของปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ เอาไว้ให้อ่า สัตว์เลี้ยงเนาะค่ะหน้าหนาวยามหิมะลงนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ มองนี่นี่น้ำมากแห้งนะคะ คิดว่าจะมามาเอาเฟืองนะคะเพื่อนๆน้ำว่าจะมาขอเฟืองเพิ่นนี่จ้ะ แต่ว่ามายามใดบ่เคยเห็นเจ้าของเพิ่นนะคะ ว่าจะเอาไปไว้ถ้า ปกอันนั้นนะคะ เอาไว้จะเอาไปไปปกอ่าเวลาปลูกผักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เห็นอันเข้าเจ้าอันมักอ่า ขี่ขี่ม้านะคะ ว่าจะมาขอเพิ่นขอซื้อเขานะคะ เพื่อนๆเอาไปไว้ถ้าปลูกอ่าผักยามน้ำปลูกผักนะคะ มายามใดบ่เคยพ้อจักเทื่อจ้ะ มองนี่เขาปลูกข้าวสาลี่นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เขาเกี่ยวไปแล้วนะคะ ตรงนี้ เขาก็จะเป็น ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดนี่ก็ปลูกสำหรับไปเป็นอาหารสัตว์คือกันจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ยาวไปเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เห็นข้าวโพดอ่อนๆก็คืออยากเอาไปแกงเนาะจ้ะเพื่อนๆ บ่ไปสั่นละค่ะบ่ได้กล้าเอาของเพิ่นดอกจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม่องเอามามาเลี้ยงนะคะ จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ จังต่อกันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสุภูสุขคนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์กราบขอบพระคุณทุกๆแห่งใจเด้อจ้ะเด้อมื้อนี้คือเก่านะคะ สาวเมืองศรีอันไปป่าแล้วเฮ็ดบ่มีนะคะเพื่อนๆก็เลยชวนแฟนออกมาขับรถนะคะ ออกมาย่างเนาะค่ะเนาะเฟซบุ๊กก็เลยมาเจอ บางนี้น้ำคิดว่าเขาไอ เอางัวออกมากินไอ อาหารธรรมชาตินะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีหมาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวด้วยจ้ะ พุ่นจ้ะ มองนั้นนะคะมีหมา เบิ่งจ้ะเพื่อนๆมันเป็นที่ราบต่ำที่ราบสูงนะคะแล้วก็มีบ้าน บ้านคนเนาะจ้ะเนาะ มันหาหมองจอดรถแฟนน้ำเราบ่ค่อยอันนี้จ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบัก น้ำปีนี้น้ำมาท่านมีคลิปอยู่จ้ะเพื่อนๆบักบอมแบนะคะ จะเพื่อนๆต่อยังค่ะอยู่ในฟาร์มอ่าผีเสื้อมันสวยดีจ้ะ แต่เพิ่นมาไอ มาจับอยู่หม่องต้นไม้ที่มันตายนะคะ คุณจะมองที่น้ำย่างมากมือหนึ่งหันนะคะเพื่อนๆ แล้วน้ำจะพาเบิงมาเนาะจากที่เขามาปล่อย ฤดูนี่ก็ยังเป็น ฤดูอ่าอากาศยังร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆ เขาจะเอามา เอามาเอา งัวเนาะจ้ะเนาะมีหมามีงัวนะคะปล่อยจังซี่ล่ะค่ะกับอัน แพะนะคะ กินอาหารธรรมชาติจ้ะ ย่างกลับแล้วนะคะเพื่อนๆคลิปนี้มาเที่ยวฟาร์มมาย่างเบิงนะคะเพื่อนๆย่างเอา อากาศพอยามแลงมานอนหลับเนาะค่ะเนาะเห็นภาพบรรยากาศ ฟาร์มเขามันสวยๆคือบ้านเฮาน้ำก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ๊ะ น้ำจบคลิปนี้ไว้นำต้นข้าวโพดนี่เด้อจ้ะเด้อถ้าเพื่อนๆมากกะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยเป็นแรงใจให้คนไกลบ้าน โดนๆในเด้อจ้ะเด้อเสียงเขามากกะขอโทษนะคะเพราะมันไกล ใกล้ถนนนะคะเสียงรบกวนนะคะ ถ้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆบ่ฮอดบ่ถึงกะกราบขอโทษไปในที่นี้เด้อจ้ะเด้อจะพยายามไปให้ถึงทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้บางเทื่อน้ำก็มีธุระไปจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย